ครับ สวัสดีครับ What A Ride รอบนี้นะครับมาที่บูธ Triumph นะครับในงาน Bangkok Motorshow สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทางบูธ Triumph เนี่ยก็มีรถสไตล์คลาสสิกเนี่ยเอามาโชว์แบบโอ้หลายคันหลายรุ่นมากนะครับ ก็จะมาแนะนำกันแล้วกันครับว่าเวลามาดูที่บูธ Triumph เนี่ยเราต้องมาดูสังเกตรถยังไงบ้างนะครับ ก็อยากจะแนะนำตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก่อนแล้วกันของ Triumph นะครับ นั่นคือรุ่น Speed Twin เก้าร้อย นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ เก้าร้อย ซีซี สอง สูบนะครับ รถสไตล์คลาสสิกครับ เปิดราคามาที่ สี่แสนเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่ง Speed Twin เนี่ยก็จะเอกลักษณ์ของรถคลาสสิกก็คือ หนึ่ง ไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบไฟทรงกลมนะครับ แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยตัวนี้จะให้มาเป็นล้อแม็กนะครับ โช้คหน้าก็จะมียางกันฝุ่นครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจของตัว Triumph Bonneville นะครับ เครื่อง เก้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สอง สูบ แยกสูบซ้ายขวาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ทางเดินคอท่อเนี่ยก็จะลงล่าง ดีไซน์ของท่อเนี่ยก็จะดูเป็นแบบงานแอสแตนเลสนะครับ สวย แล้วก็โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่นะครับ เบาะทรงแบบ trucker นะครับ คือนั่งไปแล้วเวลานั่งคร่อมเนี่ยจะเป็นแบบนั่งหลังตรงสบายๆเลย แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีช่องเว้านะครับของถังทำให้ grip กับเข่าได้นะครับ เข้ากับเข่า แล้วก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยของ Triumph จะเป็นฝาแบบพิเศษนะครับ คือเวลาเปิดเนี่ยนอกจากหมุนเนี่ยจริงๆต้องเสียบกุญแจหมุนก่อนนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเปิดจะยากกว่ามอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออื่นนะครับ เรือนไมล์ของตัว Speed Twin เนี่ยก็จะมาเป็นเรือนไมล์เดี่ยวนะครับ ก็มีแค่ตัวเลขความเร็วอย่างเดียว เข็มความเร็วอย่างเดียวนะครับ กระปุกน้ำมัน Brembo นะครับ กระปุกลอย แล้วก็ไฟทรงกลม กระจกทรงกลมนะครับ ก็มาดูดีไซน์ของไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟเดี่ยวนะครับ แล้วก็แยกไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวานะครับ โช้คคู่เนี่ย แล้วก็ดีไซน์ของตัวฝาครอบตัวหัวฉีดเนี่ย ก็จะให้ดูเหมือนของคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็นะครับสติกเกอร์ด้านข้าง Speed Twin นะอันนี้คือเอกลักษณ์ของรถ Triumph นะครับ เครื่องยนต์ Bonneville เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกที่ให้มาตัวนี้ให้มาเป็น Brembo ด้วย C-Pod ด้วยนะตัวใหญ่เลยนะครับ ถึงให้มาอันเดียวเป็นข้างเดียวนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเอาอยู่นะครับ นั่นคือ Speed Twin เก้าร้อย ราคา สี่แสนเจ็ดพัน ครับ ขยับมานะครับ เป็นเครื่องยนต์ เก้าร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะใช้ชื่อรุ่นว่า Bonneville T ร้อย นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แพงขึ้นมา หกหมื่น สิ่งที่ได้มาคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือนะครับไฟหน้าก็ยังเป็นทรงเดิม แต่ว่าไฟเลี้ยวตำแหน่งดีไซน์ไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้ว จะไม่ได้เป็นขาหูยึดเหมือนอย่างตัวอ่าทีตัว Speed Twin นะครับ นี่ดูตำแหน่งขายึดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับตำแหน่งขายึดไฟเลี้ยวของ T ร้อยเนี่ยจะไม่เหมือนกันอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็ให้มาเป็นสองลูกแล้ว ก็จะมีความเร็วแล้วก็รอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนดีไซน์ของกระปุกบนปั๊มบนเนี่ยก็จะมาเป็นกระปุกแล้วนะครับ ไม่ได้ให้เป็นปั๊มลอยของ Brembo นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาคือปุ่มสวิตช์นะครับ อีกสวิตช์ เป็นสวิตช์ info ที่มีขึ้นมา แล้วก็ โทษทีนะครับสวิตช์ตัวนี้จะ ที ร้อย กับตัว Speed Twin เหมือนกันแหละนะครับ คือไม่ไม่ได้มี switch mode นะครับแต่แต่ถ้าเกิดเป็นตัว พันสองร้อย เนี่ยมันจะมีเพิ่ม switch mode ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถังน้ำมันน่ะดีไซน์ก็เพิ่มมาคือ accessory คือตัวเนี่ยตัวยาง grip กับถังนะครับ ซึ่งแล้วดีไซน์เครื่องยนต์ก็เหมือนกันอยู่นะครับ เป็น Bonneville เก้าร้อย ซี ซี เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์ที่ข้างถังเนี่ยจะเขียนว่า Bonneville ที ร้อย นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว Speed Twin กับ ที ร้อย แล้วก็ดีไซน์ของไฟหลังของตัว ที ร้อย ก็จะขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็ทรงของเบาะนะครับที่ให้มาก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือตัว ที ร้อย ตัวนี้ก็ถัดมาคือตัว ที ร้อยยี่ นะครับ เวอร์ชันสีดำสิ่งที่ให้มาตัวนี้ก็จะเหมือนตัว ที ร้อย คือให้มาเป็นล้อแม็กล้อซี่ลวดเหมือนกันนะครับล้อซี่ลวดแต่เพิ่มมาคือตัวดิสเบรกคู่หน้าเนี่ยให้มาเป็นแบบดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้จะเป็นคุมโทนสีดำนะครับ ตัวคอท่อก็ให้มาเป็นสีดำเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะให้มาเป็น พันสองร้อย นะครับ Bonneville พันสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็จะขยับขึ้นมานะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยตัว ที ร้อย สี่แสนเจ็ด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ก็ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็แทบแบบเพิ่มมาอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แหมแล้วก็ดีไซน์ก็อยากคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าจะตัวนี้จะคุมโทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น Speed Twin นะครับ Speed Twin ก็ให้มาเป็นเครื่อง พันสองร้อย เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเท่ากับ ที ร้อยยี่ เลยนะครับ จุดแตกต่างคือ Speed Twin เนี่ยจะเน้นออกแนวเป็นสปอร์ตมากกว่านะครับ ความสปอร์ตก็คือ หนึ่ง คือล้อแม็กนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกเนี่ยให้มาเป็นแบบโอ้โห เอ็ม ห้าสิบ นะครับ เป็นปั๊มดิสคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของ handlebar เนี่ยก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีกระจกก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเหมือนตัว ที ร้อยยี่ นะครับ นอกนั้น accessory ด้านหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือตัว Speed Twin โอเค ถัดมาก็ตัว Bonneville Bobber นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย เหมือนกัน แต่ว่าทรงท่านั่งเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบทรง Bobber เนี่ยเอกลักษณ์คือเอ่อล้อหน้านะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยจะเป็นแบบทรงโดนัทกลมๆครับ ซึ่งยางตัวนี้ของตัว Bobber นะครับ ก็จะเป็นยางสเปคพิเศษนะครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ก็คือออกแบบมาสำหรับ Bobber โดยเฉพาะนะครับ ก็คือยางจะมีขนาดหนาและใหญ่ นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ให้มาคือเป็นดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็ทรงท่านั่งเนี่ยเขาจะเห็นนะครับว่าตำแหน่งพักเท้าเนี่ยมันจะอยู่ mid console คืออยู่กลางตัวรถ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะเดี่ยวนะครับ นั่งคนเดียวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งวางโช้คเนี่ยจะวางเป็นแบบวางนอน นี่จะไม่เหมือนโมเดลอื่นที่เป็นเป็นโช้คคู่นะครับ ถ้าเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นพันสอง Bonneville ในงานเหมือนตัว ที ร้อยยี่นะครับ ทางเดินคอท่อนะครับ ก็ดีไซน์มานะครับ ออกซ้ายขวาเหมือนกันครับ แล้วก็ไฟหน้าจะขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับ ตำแหน่งของไฟเลี้ยวก็จะไม่เหมือนโมเดลอื่น นะครับ โช้คให้มาก็เป็นตัว Tele เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ให้มาเป็น upside down แล้วก็ตำแหน่งของ handlebar เนี่ยก็จะแคบๆนะครับ กระจกให้มาเป็นกระจกปลายแฮนด์เรือนไมล์ก็เหมือนตัว Speed Twin แหละนะครับ แต่ที่เพิ่มมาคือเนี้ยปุ่มคือจะมีตัว Cruise Control เพิ่มขึ้นมานะครับ Cruise Control คือการล็อกความเร็วเวลาที่ขี่นะครับ ถ้าถึงความเร็วสมมุติขี่ความเร็วร้อยกดปุ่มแช่ค้างไว้นะครับให้ Cruise Control ทำงาน แล้วก็ไม่ต้องเติมคันเร่งนะครับ รถก็จะแช่ความเร็วนั้นไว้นะครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถเลือกปรับโหมดขับขี่ได้นะครับ ถังน้ำมันก็จะทรงเล็กๆเหมือนกันนะครับ อ่านี่คือตัวรุ่น Bobber นะครับ ทรงก็จะเหมาะสำหรับคนที่เอ่อขนาดตัวเล็กหน่อยนะครับ อยากได้รถสบายๆ ไม่ต้องเขย่งมากนะครับ ราคาที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ถัดมานี่ อันนี้คือตัวรุ่นใหญ่ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ของทาง Triumph นะครับ ชื่อมันคือ Rocket สาม อาร์ นะครับ ราคาที่ หนึ่งล้านสามหมื่น นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเท่านั้นนะครับ เป็น สาม สูบเรียงนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้น้ำหนักรถเนี่ยที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ ถือว่าเป็นรถแบบว่าทรง cruiser ที่น้ำหนักค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ เกือบ สามร้อย โลนะครับ ก็เอกลักษณ์คือมันเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ สองพันห้าร้อย นะครับ คือสูบจะแบบใหญ่มากนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เราจะเห็นครับว่า เอ่อ ตำแหน่งคอท่อเนี่ยเขาเราจะแบ่งนะครับ ด้านขวาสองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย อ่า เดี๋ยวไปดูที่ท่อด้านซ้าย ด้านซ้ายก็มีเนี่ยครับ ปลายท่อเนี่ยหนึ่งท่อนะครับ เพราะว่าเอาไปลงฝั่งนู้นสามท่อไม่ได้นะครับ เขาเลยให้ต้องปรับให้ได้ balance กันนะครับ อันนี้ตำแหน่งของตัวฝาครอบนะครับ ของเอ่อลูกสูบเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันยังโชว์ตัวเอ่อสแตนเลสของคอท่อนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเครื่องชุดชุดเกียร์เนี่ยข้างล่างก็เป็นเกียร์ขนาดใหญ่ตำแหน่งพักเท้าเอ่อตัว Rocket เนี่ยจะมีตำแหน่งพักเท้าคือสองรุ่นนะครับ คือจะสามารถปรับมาไว้ข้างหน้าก็ได้ให้เป็น forward นะครับ หรือว่าไว้อยู่ตรงกลางเป็น mid control นี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่แบบขี่แบบสบายมากนะ ผมเคยลองขี่แล้วเอ่อจุดแตกต่างจากโมเดลอื่นที่ตัวนี้มันจะขับด้วยเพลานะครับ เพราะว่า Triumph ปกติก็จะขับด้วยโซ่ แต่ตัวนี้ใช้เพลาขับนะครับ ก็จะมีความนุ่มนวล แล้วก็เรื่อง service อายุการใช้งานนะครับ จะสบายกว่า แล้วตัวนี้ครับคือดีไซน์ของพักเท้าคนซ้อนเนี่ยทุกซ่อนเอาไว้ นี่ก็ซ่อนเอาไว้แบบพับมาเป็นสองเรียกว่าเป็นสองชิ้นนะครับ อันนี้ก็นั่งค่อนข้างสบาย แล้วก็จริงๆมันมีaccessory สำหรับคนซ้อนเป็นเบาะหลังเนี่ยดูดีไซน์ไฟท้ายนะครับ ขนาดล้อหลังเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็ยางมาขนาดใหญ่ ก็โดยเป็นยางยี่ห้อเนี่ยของเอ่อตัว Rocket เนี่ยก็คือเนี่ยแบบลายงูเนี่ยคือ Avon นะครับ เป็นยางแบรนด์เฉพาะสำหรับตัว Triumph Rocket ตัวนี้นะครับ ดูดีไซน์ของตัวถังนะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับ ฝาถังเนี่ยมีฝาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่สามารถเปิดได้แล้วก็กุญแจหมุนครับเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล ที เอฟ ที นะครับ เป็นจอสีนะครับ เหมือนตัว Tiger ครับ แล้วก็ปุ่มด้านข้างมีทั้งโหมดนะครับ Cruise Control นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Home นะครับสำหรับกดเรียกโหมดเมนูนะครับ นี่ก็คือตัว Rocket สาม อาร์ นะครับ สไตล์แบบ Cruiser นะครับ ตัวใหญ่ของทาง Triumph โอเค แล้วถัดมาด้านนี้โอ้โหจอดก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัว Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว Street Triple เจ็ดหกห้า เอส ความพิเศษคือเครื่องยนต์ของเอ่อ โมโต ทู นะครับ ที่แข่งในการแข่งขัน MotoGP รุ่น โมโต ทู เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ของ Triumph ทั้งหมดทุกทุกทีมนะครับ ทาง Triumph สปอนเซอร์เรื่องเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เนี่ยมาออกแบบตัว Street Triple นะครับ รถที่เป็นสไตล์ Sport Naked ของทาง Triumph นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ ก็จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยคือดีไซน์ของไฟหน้านะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้จัก Triumph Street Triple เนี่ยจากไฟหน้าเนี่ยจะเหมือนตั๊กแตนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี fairing ข้างบนปิดอะไรเลยนะครับ เป็นไฟหน้าตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี โช้คที่ให้มาก็เป็นโช้คหัวกลับนะครับ Upside Down ปั๊มเบรกเนี่ยให้เป็น Brembo ตัวท็อปมาเลยนะครับ ดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็ยางให้มาก็ยางเป็นแบบยางสายสนามเลยนะครับ ตัว Street Triple เรือนไมล์ก็เป็นจอสีนะครับ แล้วก็มีปรับโหมดขับขี่เนี่ยปุ่มชุดประกับก็จะเหมือนกับตัว Rocket นะครับ แต่ว่าประกับฝั่งสวิตช์เนี่ยก็ให้มาเป็น เอ่อเขาเรียกตัวก็จะ lean หน่อยนะครับ จะเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ปั๊มให้มาเป็นของ เอ็ม ซี เอส นะครับ ปรับองศาได้โดยการหมุนหมุดนี่ครับ อันนี้ก็เป็น accessory ที่แบบแนวสปอร์ตมาให้มาเลยนะครับ ของสำหรับตัวตัว Street Triple ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็คือเทคโนโลยีให้มาเต็มเนี่ยครับ จุดนี้ครับก็ให้มาเป็นแบบตัว Quick Shift มาด้วยนะครับ มีตัวสายเซ็นเซอร์ แล้วก็เฟรมเนี่ยก็จะเป็นเฟรมแบบหล่อนะครับ ขนาดจะค่อนข้างเล็กนะ เมื่อเทียบกับรถคลาสญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าจะลดเรื่องน้ำหนัก แต่ว่าสวิงตัว subframe เนี่ยก็มาเป็นแบบ swing arm หล่อเหมือนกันนะครับ ก็มีจุดยึดแล้วก็ปั๊มโช้คหลังให้มาเป็นของ Öhlins โหมาเป็นแบบ full adjust เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของท้ายเนี่ยก็จะออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็คือมีเป็นตัวฝาครอบตุดมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น accessory ที่ให้มาด้วยนะครับ ดูดีไซน์ไฟท้ายก็จะแบบแหลมๆขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็คือตัว Street Triple นะครับ ก็เป็นแนวแบบสายสปอร์ต คนอยากลงสนามก็ตัวนี้นะครับ ขี่สนุกนะครับ ตัวนี้ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับที่เอามาโชว์ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเป็นรุ่นนะครับ Triple Moto ทู Edition นะครับ ราคาก็เป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกแสนหนึ่งสิ่งที่ให้มาก็เป็น Öhlins นะครับ โช้คหน้าเป็น Öhlins แบบว่า fully adjust นะครับ แล้วก็แผงคอเนี่ยก็มีตัวเลข number run number ด้วยนะครับ หน้าจอสีนะครับ แล้วก็มีชุด part คาร์บอนติดตั้งมานะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็คุมโทนสีนะครับ เป็นสีแบบสะท้อนแสงนีออน ครับพวกชิ้นงานก็จะเป็นคาร์บอนตัวนี้ชิ้นนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็คุมโทนเหลืองนะครับยางให้มาก็เป็น Diablo Super Corsa นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ โมโต ทู ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวท่อก็ให้มาเป็นน่าจะเป็นของ โอ อี เอ็ม น่าจะไม่ได้บอกแบรนด์นะครับ แต่ว่าก็ปั๊มโลโก้ของ Triumph ไว้ทั้งคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว Limited โมโต ทู นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ก็เอามาโชว์ก็มีหลายสีนะครับ อ่า แล้วก็แทนมาตัวนี้ก็ยังเป็นตัว Street Triple นะครับ ก็เป็นสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองอมส้มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคา standard ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ งานนี้คือเอามาโชว์หลายสีมากนะฮะ โอเค ก็ถัดไป อ่า ก็เป็นตัวออกแนวสปอร์ตนี่ตัวนี้ดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นน้องเล็กของทาง Triumph ดีกว่า ที่ต้องการเอามาเจาะตลาดกลุ่มคนที่ชอบรถแนวสปอร์ตนะครับ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เส้นสายของ Triumph ไว้นะครับ รุ่น Trident นะครับ ราคาก็จะน่ารักที่สุดคือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คือราคาถูกสุดของทาง Triumph เอ่อ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเป็น หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ก็จำนวนให้มาเนี่ยถึง สาม สูบเลยนะครับ ซึ่งก็เอามาแข่งกับรถในท้องตลาดที่ส่วนใหญ่จะเป็น สอง สูบนะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบตามเอกลักษณ์ของ Triumph ตัวดีไซน์ของเฟรมเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบเฟรมแบบเหล็กถักนะครับ ซึ่งขนาดจะเล็กมากนะครับ ก็ช่วยเรื่องการลดน้ำหนัก subframe มาก็เป็น subframe ท่อชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็ swing arm ตัวนี้ก็เป็น swing arm หล่อนะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกตาสำหรับตัว Triumph นะครับ ที่จะเน้นเป็นแบบสไตล์คลาสสิก ตัวนี้ทำเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาคือมีแผงหม้อน้ำนะครับ เครื่องยนต์ใหม่ โช้คให้มาก็เป็น upside down นะครับ สีดำนะครับ สปอร์ตเลย แล้วก็ปั๊มเบรกให้มาเป็น Nissin นะครับ เป็นดิสเบรกคู่นะครับ เราตำแหน่งท่านั่งก็จะเป็นแนวแบบรถสไตล์ naked นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ให้มาก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ตัวเรือนไมล์จะไม่เหมือนเอ่อรุ่นอื่น คือตรงประกับเนี่ยสามารถกดสวิตช์เลือกโหมดได้นะครับ ก็ปรับตั้งค่านะครับเพื่อให้สนุกมากขึ้นนะครับ ยางให้มาก็เป็น Power อาร์ เอส ของ Michelin มีตัวกันดีดหลังมาด้วยนะครับ จะเป็นตัวโมเดลน้องเล็กของทาง Triumph ที่เพิ่งคลอดมาช่วงปี สอง ปีนี้นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นี้เนี่ยนอกจากจะใส่ในตัว Naked แบบนี้นะครับ ใช้ชื่อว่ารุ่น Trident นะครับ ก็มีใส่เข้าไปในอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือรุ่นนี้ครับ คือ Tiger Tiger นะครับ หกหกศูนย์ นะครับ พื้นฐานเครื่องจะใกล้จะพื้นฐานเดียวกับ Trident นะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยคือจะเป็นแนวแบบ Touring มากขึ้น ชื่อว่าใช้ชื่อว่า Tiger Sport หกหกศูนย์ นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำเป็นทรง Touring นะครับ ก็ให้โช้คอัพมา upside down ด้วยนะครับ ปั๊มเบรกก็เป็นดิสคู่นะครับของ Nissin นะครับ มี เอ บี เอส เครื่องยนต์ สาม สูบเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเฟรมเนี่ย ก็จะเป็นไซส์ที่แบบดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับ Trident ด้วยว่าเป็นรถทรงสไตล์ Touring นะครับ แล้วก็เราจะเห็นโช้ค subframe มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาสำหรับ beginner touring เบาะให้มาเป็นตอนเดี่ยวนะครับ มีที่จับคนซ้อนให้นะครับ ยางให้มาก็เป็นในทางสปอร์ตนะ เป็น Michelin Power อาร์ เอส นะครับ นี่ก็เป็นรถ touring เริ่มต้นเนี่ย ชิวหน้านะครับ ให้เห็นดีไซน์ของชิวหน้าตัวนี้ น่าจะปรับได้นะครับ เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยมือเดียวนะครับเลื่อนไมค์ให้มาเป็นแบบดิจิตอลนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธกิจกรรมของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Strom จากบริษัท Strom Thailand จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Strom และเรายังเป็นผู้นำเทคโนโลยีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนด้วยค่ะและแน่นอนค่ะในวันนี้นะคะทาง
แล้วก็ประกับเนี่ยก็จะให้มาคล้ายๆเป็นของตัว Trident นะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคามาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แหมกระแสในตลาด touring ก็ขยับไปนิดนึงสำหรับตัว Triumph นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นคลาส นะครับ คลาส Adventure
Strom ค่ะได้นำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกรุ่นที่นำเสนอออกสู่ตลาด
ของ Triumph ก็จะมีนะครับรุ่น Tiger พันสอง Rally Pro
มาให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดภายในงาน
ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะครับ Tiger พันสองก็คือเป็นตัว
Bangkok International Motor Show ครั้งที่สี่สิบสี่
Touring Adventure เครื่องยนต์สูงสุดใหญ่สุดของ Triumph นะก็คือตัวเครื่องพันสองนะครับ
นี้ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Strom ทุกรุ่นที่จัดแสดงภายในงานของเราเช่นเดียวกันนะคะและนอกเหนือจากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Strom ที่เรานำมาจัดแสดงภายในงานแล้วค่ะภายในบูธของ Strom เราค่ะยังมีการแบ่งออกเป็นโซนต่างๆเพื่อจัดแสดงผลงานรวมถึงความร่วมมือต่างๆนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยค่ะเริ่มต้นแนะนำกันก่อนนะคะในโซนแรกค่ะที่ Storm Lady Baby Bye ยืนอยู่ตอนนี้นะคะในโซนด้านซ้าย
ตัวนี้ก็ให้มาเป็นสามสูบเหมือนกัน accessory ที่ให้มาเนี่ยครับ ก็ ให้มาทั้งเป็นโช้ค upside down นะครับ สีทองนะครับ แล้วก็ชิลสูงนะครับ เป็นแนวแบบ touring แบบที่แท้ true นะครับในการขี่เนี่ยก็สามารถปรับได้แล้วก็ปั๊มเบรกให้มาเป็น Brembo เอ็กซ์ นะครับ Stylema ด้วยนะครับ แล้วก็ ล้อหน้าเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ ล้อซี่ลวดนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วซึ่งขนาดเนี่ย ก็ สำหรับลุยได้ทุกสภาวะจริงๆ นะครับ แล้วก็ตัวให้ crash bar ล่างมาอกล่างนะครับ
มือของเวทีค่ะนั่นก็คือในโซน Cooperate ค่ะ
ตัวไฟตัดหมอกนะครับ
และในโซนนี้นะคะจะมีรถของ
แล้วก็
Strom ค่ะที่ถูกนำไปใช้งานจริงในองค์กรต่างๆด้วยนะคะซึ่งเราได้รวบรวมไว้ภายในบูธของเราด้วยนะคะ
ขนาดถังน้ำมันเนี่ยเอ่อ จะให้มาอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ <coughs> ตัว นะครับ คือตัว Tiger
ใครที่สนใจ
พันสองเนี่ย
สามารถมารับชม ได้เลยค่ะในโซนแรกนะคะบริเวณด้านซ้ายมือของเวทีค่ะ
Rally Pro เนี่ยก็คือเนี่ยถังน้ำมันจะให้มายี่สิบ ลิตร นะครับ แล้วก็เขามีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งตัว
และต่อเนื่องกันด้วยในโซนที่สองค่ะจะอยู่บริเวณด้านขวามือของเวทีนะคะ
เป็น Explorer ที่ให้ถังน้ำมันมาใหญ่กว่านี้นะครับ แต่เราจะไปดูกันนะครับ
นั่นก็คือในโซนของ
นี่เรามาดูก่อนก็จุดเด่นของตัว
อีอี Ecosystem ค่ะ ในโซนนี้นะคะเราจะมีตัวอย่างของความร่วมมือในการพัฒนาระบบนิเวศและผลิตภัณฑ์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เกิดจากความร่วมมือขององค์กรจากสามประเทศในเอเชียค่ะ
นี้ก็คือหน้าจอนะครับขนาดใหญ่ มากนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแสงสว่างบน เวลาขี่เจอแดดเนี่ยแสงตัวนี้นะครับขนาดจอแสงใหญ่แสง สู้แดดได้สบายๆ
นั่นก็คือประเทศไทยญี่ปุ่นและสิงคโปร์นั่นเองค่ะและที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นะคะ
นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวแผงหม้อน้ำเนี่ย เขาดีไซน์ออกมานะครับออกด้านข้าง
นั่นก็คือตู้สลับแบตเตอรี่แบบอัตโนมัติค่ะที่ให้ทุกท่านได้มาลองสัมผัสของจริงนะคะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน
ปกติเราจะเห็นแผงหม้อน้ำนะครับ พัดลมหม้อน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง แต่ว่าตัว Tiger เขาให้ออกด้านข้างนะครับ
นะคะเผื่อท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะ
แล้วก็ติดพัดลม ข้อดีคือเวลาลมร้อนของพัดลมทำงานเนี่ย
มาลองรับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Strom ไปใช้ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของตู้สลับแบตเตอรี่ได้ด้วยนะ
มันจะถูกเป่าออกด้านข้างจะไม่ถูก ผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเฟรมเนี่ย main frame เนี่ยครับ
คะ และต่อกันด้วยค่ะในโซนถัดไปโซนที่สามนะคะ
ก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ จุดยึดเครื่องยนต์นะครับกับแผงคอหน้านะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะนั่นก็คือในโซนของโชว์อาวค่ะ
แต่ว่าจุดที่ เป็นเฟรมลดขนาดลงมาทำให้น้ำหนักเบาลง แล้วก็ทั้ง swing arm นะครับ ดู swing arm ก็จะเล็กเล็กกว่าในรถ Adventure นะครับโมเดลอื่นนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัว support เนี่ยครับ จะมีขา support มา อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็จุดยึดกับ แกนล้อหลังนะครับ ก็คือจะดูค่อนข้างแปลกมาก ปกติเราจะเห็นเป็น swing arm ชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดชุดยึดกับล้อหลังเนี่ยดุมล้อหลังเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่ครับ แต่ตัวนี้คือถูกลดน้ำหนักลงนะครับ แล้วก็ subframe มาเป็นเฟรมถัก ซึ่งก็ลดขนาดลงมานะครับ แล้วก็เป็นจุดยึดแยกออกมา ก็เผื่อเวลา service เกิดต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัวก้านพัก กันเบรกนะครับ ก็มาเป็นแบบว่าสำหรับแนวออฟโรดจริง ๆ นะครับ เบาะก็ดูเป็นขนาดใหญ่หนาและนุ่มมากนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับขี่ แล้วก็ที่สำคัญคือทางเดินคอท่อเนี่ย ข้อยกค่อนข้างสูงนะครับ ก็คงเน้นไว้สำหรับแบบสายลุยจริงๆ ลุยต้องขี่ผ่านแม่น้ำนะครับ แล้วก็นี้คือตัว Tiger พันสอง Rally Explorer นะครับ ตัวนี้จะเห็น body คือจะใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เขาน่าใส่ชุด accessory มาของแต่งมาคือเห็น crash bar เนี่ยแบบเต็มลำเลยนะครับ ราคาที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันนะครับ Tiger พันสอง Rally Explorer นะครับ ดีไซน์มิติก็จะดูอ้วนขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัวพันสอง Tiger นะครับ ตัวนี้แล้วก็ถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็โช้คที่ให้มาเนี่ยเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ จุดสังเกตโช้คไฟฟ้าเนี่ยครับก็คือจะมีเป็นหัวเซ็นเซอร์ไฟไฟต่อมาที่หัวโช้คนะครับ ตัวนี้นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะครับ คือเน้นเดินทางไกลขี่ สี่ร้อย ห้าร้อย โลสบายๆนะครับ ตัวถังเนี่ยถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นเลยว่าใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จุดอื่นเนี่ยก็จะไม่ต่างนะครับ ดูจากภายนอกไม่ต่างอ่ะที่เพิ่มมาที่ผมเห็นก็คือเนี่ยครับมีตะขาตั้งคู่เพิ่มขึ้นมาครับ ส่วน swing arm ก็ดีไซน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้โหชิ้นนี้เหมือนเหมือนตัว support นะครับ กับตัว rack หลังเนี่ยจะมีตัวนี้เพิ่มเสริมขึ้นมา เมื่อเทียบกับรุ่นนะครับ รุ่นตัว Tiger นะครับ
ความเร็วสูงสุดที่ หกสิบถึงหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งอีกอันหนึ่งที่
แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมให้ระยะทางสูงสุดที่
ดูออกเมื่อกี้มีเหมือนกันนะครับ คือตัว sub tank โช้คหลัง
หกสิบกิโลเมตร
ครับแล้วก็ตัวนี้ขับเพลาอ่าที่สำคัญคือ
มาพร้อมกับหน้าจอสีแบบ
ตัว Tiger เนี่ยครับจะขับเพลาละ
แอลอี ดี และขนาดล้อ สิบนิ้วค่ะ
นะครับข้อดีคือเวลา service นะครับมันจะ
และต่อเนื่องกันด้วยนะคะสำหรับรุ่นที่สองค่ะจะอยู่บริเวณด้านขวามือด้านหน้าเวทีนะคะ
ไม่ต้องคอยกังวลเหมือนเวลาใช้โซ่นะครับ โอเค ถัดมาคือตัว เล็กหน่อยครับ คือ Tiger เก้าร้อยจี
นั่นก็คือ Storm Gibbon ค่ะ
ที Pro นะครับ ราคาที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
สำหรับ Storm Gibbon นะคะรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาดสามพันห้าร้อยวัตต์ให้ความเร็วสูงสุดที่
ตัวนี้ก็เป็น เครื่องยนต์สามสูบนะครับก็ เหมือนเอ่อรถไซส์ นะครับตัวพันสองลงมาครับตัว body จะเล็กลง
แปดสิบถึง แปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่แบบลิเธียมให้ระยะทางสูงสุดหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะมาพร้อมกับหน้าจอสีแบบ
นะครับแต่เครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นสามสูบอยู่เหมือนกันนะครับ ดีไซน์ของเฟรมเนี่ยก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกับตัวพันสองนะครับแต่ว่า swing arm เนี่ยครับจะเนี่ยครับเป็นจะเป็น swing arm แบบ
แอลอี ดีและขนาดล้อ สิบสองนิ้วค่ะ
standard ละก็คือจะเป็น swing arm แบบชิ้นเดียว แล้วก็ยึดกับตัวแกนล้อหลังนะครับ
และในรุ่นถัดมานะคะใกล้ๆกันเลยค่ะ
มีขาตั้งคู่มาให้นะครับ
Storm Chimpanzee ค่ะ
อันนี้คือตัวรุ่นเก้าร้อยนะครับ ก็ขนาดคือเล็กลงมานะครับราคาก็ลงมาเหลือที่หกแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ
สำหรับ Storm Chimpanzee รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาดสองพันห้าร้อย ให้ความเร็วสูงสุดที่เก้าสิบห้าถึง
ก็ อันนี้ก็เป็น Tiger เก้าร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
Rally Pro เพิ่มมานะครับ ราคาเพิ่มมาอีกสองหมื่น
แบตเตอรี่แบบลิเธียมให้ระยะทางสูงสุด
สิ่งที่เพิ่มมาคือตัวโหมด
ที่สองร้อยแปดสิบกิโลเมตร
Rally Pro นะครับก็คือจะเน้นออฟโรดได้มากขึ้นนะครับ
มาพร้อมกับหน้าจอสลิปที
ปรับค่า traction นะครับแล้วก็
เอฟที ห้านิ้ว plus และขนาดล้อ
ตัวโช้คอัพนะครับก็จะเป็นแบบ fully adjust เนี่ยครับ
สิบสองนิ้วค่ะ
จะมีหัวนะครับ ตรงหัวโช้คสามารถปรับ
และในรุ่นถัดมานะคะ
ความ
นั่นก็คือ Storm Gorilla ค่ะ
หนืดแข็งของสปริงได้นะครับ แล้วก็ปรับค่า rebound ได้ด้านนี้นะครับ
สำหรับ Storm Gorilla รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด
อันนี้คือแบบตัวรุ่น Tiger เก้าร้อยนะครับ
สองพันวัตต์ให้ความเร็ว สูงสุดที่เก้าสิบห้าถึง
Rally Pro นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ก็มาต่อกันอีกหนึ่งโมเดลนะครับของ Triumph นะครับ นั่นคือรุ่น Scrambler เก้าร้อย นะครับ ราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวที่เป็น Scrambler คือชื่อ Scrambler จริงๆเนี่ยเอ่อมันเป็นคือรถโมเดลที่สำหรับไว้ขี่แบบ Trial นะครับ ก็คือจะขี่แบบลุย on road ก็ได้ off road ก็ได้ครับ แต่ว่าก็ยังทรงสไตล์คลาสสิกนะครับ คือ handlebar นะครับ โช้ค tele ไฟหน้าทรงกลมนะครับ แล้วก็ท่านั่งเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าสูงเกินไปเป็นแบบแนวสไตล์ adventure หรือว่าจะแบบเตี้ยเกินไปเป็นสไตล์แบบ bobber นะครับ ซึ่งตัว Scrambler ตัวนี้ก็จะเห็นครับว่าเอกลักษณ์เนี่ยมันจะมีเนี่ยครับไฟหน้านะครับทรงกลมล้อเป็นแบบซี่ลวดนะครับ ก็ไว้สำหรับลุยได้ทุกสภาพพื้นถนนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทางเดินคอท่อเนี่ยก็ถูกยกสูงขึ้นมาเพื่อให้ขี่สามารถลุยน้ำได้นะครับสามถ้าเกิดว่าต้องไปในที่ที่แบบต้องขี่ผ่านแม่น้ำเนี่ยตัวท่อยกสูงเนี่ยก็จะขี่สบายแล้วก็เป็นขับด้วยโซ่นะครับ โซ่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง accessory เนี่ยตัวแป้นเบรกเนี่ยก็จะเห็นครับว่าจะเป็นแป้นเบรกแบบออกแนวแบบลุยๆหน่อยครับ คือให้ grip กับพวกรองเท้าบูทนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้แบบแนวแบบ on street มากนะครับ ก็เนี่ยครับ Scrambler เก้าร้อย ก็จะเหมือนเอ่อโมเดลอื่นนะครับ คือจะมีเครื่อง เก้าร้อย กับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รุ่น เก้าร้อย นี่ตัวนี้ดีไซน์ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเหมือนของตัว Speed Twin นะครับ แต่ว่าตำแหน่ง handlebar เนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมา ไฟกระจกเนี่ยครับก็ให้มาเป็นทรงกลมเหมือนกัน แต่เบาะเนี่ยจะให้มาเป็นสองตอนครับ ที่ต่างกันคือนะครับเบาะจะเป็นของคนขี่แล้วก็คนซ้อน เพื่อเผื่อว่าเพราะว่าตัวเบาะตัวคนซ้อนเนี่ยสามารถถอดออกได้เพื่อใส่ชุดตะแกรงนะครับไว้สำหรับมัดกระเป๋ามัดของไว้ที่ท้ายได้นะครับ อ่าตัวนี้คือ Scrambler แล้วก็นี่ครับก็จะมีเป็นโลโก้นะครับ เป็นปั๊มนูนเขียนว่า Scrambler เก้าร้อย นะครับ นี่คือ Bonneville เครื่องมันคือ Bonneville เก้าร้อย คือเครื่องสเปคเก้าร้อยแหละ แล้วก็มีนี่ครับ Scrambler หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ อี นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็เหมือนกันครับ สองสูบ แต่ว่าจะเป็นแนวแบบว่าขี่แบบลุยมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ clearance ที่พื้นก็จะสูงขึ้น โช้คหน้าเนี่ยให้มาเป็น Öhlins อ่าโทษทีครับ โช้คหน้าเนี่ยให้มาเป็น upside down สีทองนะครับ ปั๊มเบรกก็ให้มาเป็นเนี่ยของ Brembo นะครับ เอ็ม ห้าสิบ ให้มาเป็นดิสคู่เลยนะครับ ก็ราคาที่เพิ่มขึ้นมาก็คือได้เรื่องโช้คสูงขึ้นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะเห็นครับว่าเขียน Scrambler หนึ่งพันสองร้อย Bonneville หนึ่งพันสองร้อย นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน แต่ดีไซน์ถังอะไรเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ คลาสสิกนะครับ ก็จะเพิ่มมาคือนี่ จะมีครับจุดนะครับ ตัวปลดล็อกยกถังนะครับก็ให้ service ได้ง่ายเน้นแบบเวลาลุยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์ตัวนี้จะให้มาเป็นตัว Rocket เหมือน Rocket อาร์ สาม นะครับ Rocket สาม Rocket อาร์ สาม ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับปรับโหมดขับขี่ได้นะครับ ก็เป็นแนวแบบลุยมากขึ้นนะนี่คือตัว Scrambler โช้คหลังให้มาเป็นโช้คคู่ Öhlins เหมือนกัน นะครับ นี่ก็บางคนหลังก็จะมีแถมส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ไว้กันดีด นะครับ แล้วก็เนี่ยครับคอท่อก็ยกสูงมาเหมือนตัว Scrambler เก้าร้อย นะครับ ก็เป็นคลาสสิก ที่เน้นออฟโรดมากขึ้นนะครับ โอเคนั่นก็ เกือบครบละ ต่อไปก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ นั่นคือตัว Speed Triple พันสอง อาร์ อาร์ นี่ มันคือพื้นฐานเนี่ยก็ อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็คือมันจะมี Street Triple เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับ ก็ดีไซน์เนี่ยจะดูเป็นสปอร์ต cafe racer นะครับ ก็คือตัวไฟหน้าเนี่ยก็ยึดชุดเป็นชุดโม่ง ซึ่งหลายคนก็อ๋อเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้เอามาโชว์คือตัว Thruxton นะครับ ซึ่งเป็น cafe racer แบบคลาสสิก แต่นี้ก็เป็นแบบแนวรถสปอร์ตที่ ผสมกับความคลาสสิกเข้าไปนะครับ ก็เลยเป็นมุ่งหน้าแต่พื้นฐานเครื่องคือ Street Street Triple พันสองและสามสูบเนี่ยครับ เนี่ยแบบสปอร์ตแบบสปอร์ตจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็ทำมาเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เนี่ยให้แผงเอ่อให้โช้คมาเป็น Öhlins โช้คไฟฟ้าด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้เห็นหัวโช้คเป็นแบบสายไฟเนี่ยคือโช้คไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที Screen นะครับ แล้วก็ทรงเบาะท่านั่งเนี่ยก็จะแบบแนวแบบสปอร์ตเลยดูนะครับ คือเบาะเนี่ยตำแหน่งแฮนด์เนี่ยจะอยู่แบบต่ำมากครับ ถ้านั่งเข้าไปเนี่ยเหมือนกับน้ำหนักกดไปที่ล้อหน้า ข้อดีคือไว้สำหรับแบบพลิกรถง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ swing arm ตัวนี้ให้มาเป็น swing arm เดี่ยว นะครับ ซึ่งปกติแล้วเอ่อ Triumph เนี่ยจะเป็น swing arm คู่นะครับ แต่ตัวนี้ให้มาเป็น swing arm เดี่ยวเนี่ย เนี่ยครับจะโชว์ล้อนะครับล้อหลังเนี่ยจะโชว์แบบสวยเลย แล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยก็จะไม่เหมือนโมเดลไม่เหมือนสปอร์ตหลาย ๆ รุ่นที่เราเคยเห็นมานะครับ ก็คือจะเป็นเหล็ก main frame เนี่ยก็ทำดีไซน์นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็น เหล็ก ท่อเหล็กสองเส้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นท่อเหล็กสองเส้นเหมือนกันนะครับ ก็เอามาวางทับกันซ้อนทับอีกทีก็เป็นเรื่องดีไซน์นะครับ ดีไซน์แบบ frameless นะครับ ก็คือเป็นเฟรม main frame เนี่ยก็ยึดเครื่องยนต์เหมือนกันยึดแผงคอนะครับ แล้วก็ subframe เนี่ยก็ดีไซน์จะเป็นหัวหมุด สีหัวหมุดนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Triumph เหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่ส่วน swing arm เนี่ยจะเป็น swing arm เดี่ยว ซึ่งเราจะไม่เห็นโมเดลไหนของ Triumph ที่เป็น swing arm เดี่ยวนอกจากรุ่นนี้นะครับ แล้วก็โช้คให้มาเป็น Öhlins แล้วก็ทางเดินคอท่อเนี่ยก็ออกมาเป็นข้างเดียวนะครับ ก็เป็นตัวรุ่นสุดท้ายนะครับ Speed Triple พันสอง อาร์ อาร์ ครับ ราคาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าราคาน่ารักนะครับ เครื่อง พันสองร้อย ราคา แปดแสน ด้วยนะครับต่อนอกนั้นด้านหลังเนี่ยก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ราคาพิเศษของทาง Triumph นะครับ ก็จะมีส่วนลดครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รายการนะแล้วก็มาดูกันครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของบูธ Triumph ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกิดใครอยากดูโมเดลไหนรุ่นไหนนะครับ หรือว่ายี่ห้อไหนก็ลองดูนะครับทำ playlist เอาไว้แล้วนะครับ ก็แวะเดินชมเนี้ยแล้วก็ให้ข้อมูลตามที่ผมทราบนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบ เอ่อคลิปสไตล์นี้ไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ